ก็สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวบ่าวอีสานครับนี่แหละก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณผู้ที่มาสนับสนุนครับมีเกเดือนครับเกสาครับ เป็นเจ้าของบ้านเกครับแล้วก็หนูเบียร์ครับหน้าที่ครับแล้วก็ พี่ดาวครับพี่สาวคนที่สองครับแล้วก็เอื้อยไงครับเอื้อยเดือนครับพี่สาวคนโตครับนี่แหละสี่แยกด้านข้างครับนี่แหละครับพี่น้องครับก็ซอยมาอุดหนุนคนจนนะครับอีตวนบ่าวอีสานนะครับเพราะว่าบ่าวอีสานกับบ่มีทุนครับเมื่อหาก็เริ่มต้นใหม่ครับน้ำหนึ่งครับเมื่อ อันนี้ก็เป็นนาแม่ค้าผู้เก่าผู้เดิมครับอืมผู้ใดอยากกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆก็มาได้ครับต้นก๋วยเตี๋ยวนั่นทางร้านก็มีสองรสชาติครับ อันนี้ก็เป็นน้ำข้นครับน้ำข้นหมูครับอันนี้ก็เป็นน้ำใสครับน้ำใสไก่ครับนี่แหละผู้ใดอยากแบบใดก็สั่งได้ครับราคานั่นก็ย่อมเยาครับเริ่มต้นแค่ยี่สิบบาทครับขึ้นไปครับก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกคนครับที่มาอุดหนุนมือแรกครับอันนี้ได้แล้วครับก๋วยเตี๋ยวห้องครับใน ครับก๋วยเตี๋ยวร้อนๆครับ ลูกค้าครับลูกค้าครับตื่นกินก๋วยเตี๋ยวครับ
โอ้โหสั่งหนึ่งจะสามชั่วโมง
พี่ครับ อันนี้ก็พิกัดร้านครับมันผู้ใดอยู่ทางไกลครับผ่านมาครับแวกมาได้ครับซอยบางพยาบาลครับตรงกันมาครับมันจะเป็นสี่แยกแรกครับสี่แยกแรกร้านค้ายายเดือนครับนี่แหละครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวก็อยู่ข้างครับนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวก็อยู่ติดกันครับกับบ้านยายเดือนครับสี่แยกแรกครับซอยบางพยาบาลครับนี่นะครับพิกัดครับนี่นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวครับขอบคุณมากครับ